บอกไปจะเชื่อไหมเนี่ย คันนี้ใช้เงินดาวน์แค่ 59,000 เท่านั้นเองนะคะ แถมล้อแม็กขอบ 18 ให้อีกต่างหากนะ ฮะ ได้เหรอ ได้เหรอ 59,000 เนี่ย สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์น้ำนะคะ วันนี้จะมานำเสนอ 4 ประตูยกสูงรุ่น L/DA ค่ะ โปรโมชั่นเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะว่าแค่ 59,000 เองค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวรถนะว่าไอ้ L/DA เนี้ยมันมีอะไรบ้างค่ะ มาในส่วนของกระจังหน้านะคะ หน้ารถกระจังหน้ารุ่นนี้เป็นแบบโครเมียมแล้วคือเงาวิบวับอย่างนี้เลย แล้วก็ไฟเนี่ยค่ะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกัน สามารถปรับระดับขึ้นลงได้ด้วย แล้วก็ไฟ daylight เนี่ยค่ะ ช่วยส่องสว่างตอนกลางวันคือรับรองว่าสว่างมากค่ะ แล้วก็มาในส่วนของไฟตัดหมอกนะ แล้วก็ไฟเลี้ยวคือรุ่นนี้มันจะแยกกันแล้วนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่หลอดนึง ไฟตัดหมอกอยู่หลอดนึง ไฟบนจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยว ส่วนอันล่างจะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้นะเป็น 1.9 Gen 2 นะคะ คือรับรองว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ แล้วก็มาในส่วนของความปลอดภัยนะคะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพาไปดูค่ะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ ก็จะมี ABS ช่วยป้องกันล้อล็อกค่ะ เมื่อเราเบรกกระทันหัน แล้วก็เมื่อเราเบรกกระทันหันเนี่ย มันจะมีไฟฉุกเฉินเด้งขึ้นมาอัตโนมัติ คือเราไม่ต้องไปหาเฮ้ยไฟฉุกเฉินอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ในส่วนของ EBD ก็คือช่วยกระจายแรงเบรกค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายและ BA คือเสริมแรงเบรกค่ะ มาพร้อมกับแม็กซิ่งขอบ 18 เลยนะคะ อย่างอันเนี้ยจะเป็นลาย TE37 แต่ปกติแล้วลูกค้าสามารถเลือกลายได้ค่ะ แต่ว่าหน้ายางที่จะแถมให้ก็คือเป็นแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้ยางแก้มเตี้ยก็ได้ค่ะ บอกมาเราจัดให้ค่ะ อย่างโปรที่แจ้งไปตะกี้ 59,000 นะคะ ในส่วนของท้ายรถเนี่ยค่ะ มันจะเป็นไฟ LED หมดแล้วนะคะ คือรับรองว่าสว่างแน่นอนพอๆกับไฟหน้าเลยค่ะ ส่วนอันเนี้ยจะเป็นไฟเลี้ยวกับไฟถอย คือเขาจะแยกช่องกันเลย คือมองง่ายแน่นอนค่ะ แล้วก็ท้ายรถนะ อันเนี้ยรุ่น L/DA คือมีกล้องมองหลังให้แล้วนะคะ built-in คือไม่ต้องไปต่อเพิ่มหรือไม่ต้องไปอะไรเลยค่ะ มาที่กระจกด้านข้างค่ะ คือกระจกเนี่ยอันเนี้ยมันจะปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เวลาเราเอาขึ้นเอาลงเนี้ยฝั่งด้านคนขับจะปรับออโต้ค่ะ แต่ว่าด้านอื่นก็คือเราจะต้องดันขึ้นนะ แล้วก็ที่อันเนี้ยพิเศษมากเลย คือมันมีระบบ central lock เข้ามาค่ะ คือเราไม่ต้องเวลาเราขับรถไปอย่างเงี้ยเราไม่ต้องแบบเฮ้ยรถล็อกหรือยังรถล็อกหรือยัง คือมันล็อกอัตโนมัติค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ รุ่นเนี้ยค่ะจะเป็นเบาะผ้านะ แต่ว่าเขาอะออกแบบมาให้แบบว่าคือกระชับตัวแบบทรงสปอร์ตคือเท่มากเลยค่ะ เวลาขับทางไกลอะคือรับรองว่าเราไม่เมื่อยตัวแน่นอน คือมันโอบแบบสบายมากจริงๆค่ะ มาในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบว่า multifunction เราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงในพวงมาลัยได้เลย แล้วก็ที่พิเศษคือนี่เราสามารถรับโทรศัพท์ วางโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยส่วนของวิทยุนะคะ
มาใน
รุ่นนี้จะมีขนาดหน้าจอ 7 นิ้วแถมมาให้ค่ะ ก็คือแสดงผลตรงนี้เลย แล้ววิทยุตัวนี้เราสามารถเชื่อมบลูทูธได้ AUX ได้ USB ได้ค่ะ แล้วก็ลงมาที่แอร์รุ่นนี้รุ่น L/DA จะเป็นแบบปรับ manual นะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้เกียร์ของเราเนี่ยรุ่น L/DA เนี้ยจะเป็น 6 speed ค่ะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยเราจะต้องยกขึ้นมาแล้วเราก็จะเข้าเกียร์ก่อนนะคะ แล้วเวลาเราถอยเนี่ยอย่างที่ได้แจ้งไปแล้ว มันจะมีกล้องมองหลังมาให้ มันจะแสดงผลตรงนี้เลยค่ะ ด้านหลังค่ะ คือสะดวกสบายมากเวลาเราจะชาร์จแบตนะ คือมีช่อง USB มาแล้ว คือเราไม่ต้องเฮ้ยข้างหน้าชาร์จให้หน่อย แต่ปัญหาคือสายไม่ถึงค่ะ แต่ Isuzu ของเราเนี่ยเขาพัฒนามาแล้ว คือมีเสียบ USB ข้างหลังแล้วค่ะ สะดวกสบายมากเลย ส่วนอันนี้นะ คือที่แขวนถุงเวลาเราซื้อของกับข้าวมาเนี้ย คือแขวนเลยเพราะถ้าวางข้างล่างเนี่ยอาจจะหกเรี่ยราดได้ค่ะ และอีกจุดหนึ่งนะอันเนี้ยโอ้โห ที่วางแขนสะดวกสบายจริงๆ เวลาเรากินน้ำกินอะไรเราก็เอามาวางแล้วก็ชมนกชมวิวสบายมากค่ะ ขอฝากโปรรุ่นนี้หน่อยนะคะ เป็น 4 ประตูยกสูงรุ่น L/DA ค่ะ ดาวเพียง 59,000 เท่านั้นนะคะ ได้แม็กซิ่ง 18 แล้วก็มีกล้องมองหลังอีกค่ะ อันนี้คือฝากจริงๆนะได้ 59,000 คืออธิบายไปหมดแล้วว่าได้อะไรบ้างค่ะ ฝากอีกทีนะ ย้ำนะ 59,000 นะคะ ขอบคุณค่ะ